หนึ่งฟรีหนึ่งยังไงก็คุ้ม <laughs> แม่งคุ้มเลย เพิ่งจะผ่านพ้นเรื่องของลำไยนะครับกับหนุ่มแดนเซอร์มา เคยปะ คิดว่าสำคัญที่แท้แค่สำรองโพสต์โดยพี่หนุ่มกะลาครับ นี่กะไม่ให้กูนอนเลยใช่ไหมเนี่ย อย่า หยุดเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของชาวบ้านไม่ใช่เรื่องของเราเรื่องของชาวบ้านเป็นเรื่องของเราเฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปิมสองเก้าสอง ปรบมือ โอ้โห คอมเมนต์นี่ก็อ่ะมีหลากหลายนะครับผมหลังจากที่พี่หนุ่มเนี่ยโพสต์นะครับโอ้โหคอมเมนต์แซะบ้างคอมเมนต์กวนส้นตีนพี่แกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยผมว่าประเด็นนี้เนี่ย เอาจริงๆจะบอกว่าไม่น่าติดตามก็ไม่ได้เพราะผมก็ เอฟ ห้า refresh หน้าเฟซแกเรื่อยๆเลยนะ ผมเคยคิดนะว่าเอ้ยคนเราอ่ะไม่ค่อยชอบไปยุ่งเรื่องของคนอื่นหรอกมันเสียเวลาเราเอาเวลาเนี่ยมาทำงานยุ่งของเรื่องตัวเองก็พอวันนั้นเรื่องลำไยรายการโหนกระแสคนดูไลฟ์สดเจ็ดแสนคนเช็ดเค แต่นั่นลำไย แต่จบไปแล้วนะเรื่องขี้คายไปแล้วนะครับจบสวยเลยจบดีเลยนะครับมาก่อนจะเริ่มรายการ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มันรายการพักสมอง ไปโอ้โหแม่งก่อนจะไปโพสต์ต่อไปคอมเมนต์นี้ปรึกษาแม่จูนได้เลยนะครับเรื่องแฟนนอกใจ มึงเหม็นกันแรงจังวะ นี่มันตัวอะไรอีกวันนี้ มันตัวอะไรวันนี้ คืออะไรอ่ะหัวเนี่ยเออเป็นมังกรเหรออ่ะมีแมงป่องขานี่น่าจะเป็นขาแมงป่องป่ะตัวเหมือนเป็นมังอะไรอะไรตัวอะไรวะนับวันนับวันยิ่งเจอตัวแปลกๆขึ้นทุกวันคุณผู้ชม โอ้ยเจ็บนะเจ็บคือไม่รู้ว่าจะเจ็บแทนเป๊ปซี่หรือว่าจะเจ็บแทนโค้กดีคุณผู้ชมที่เราต้องเทโค้กใส่กระป๋องเป๊ปซี่เนี่ยมันมันเป็นความรู้สึกแบบ พูดไม่ถูกเหมือนกันนะจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยอาจจะทำงานอยู่เป๊ปซี่แต่ตัวเองเนี่ยชอบกินโค้กก็เลยเทโค้กใส่กระป๋องเป๊ปซี่เพื่อที่จะเข้าไปกินในที่ทำงานมึงเนี่ยมันกินบนเรือนขี้รถบนหลังคาจริงๆแตงเดี๋ยวออกมาเรามีอะไรต้องคุยกันหน่อยนะ กูจะตายในนี้แหละ แบตมือถือนี่คือหมดไปแล้วนะอ่านสลากข้างขวดแล้วอะนะครับผมอ่านยาสีฟันแล้วอะเอ้ยมันทำมาจากอะไรนะคือกูไม่ออกออกไปกูก็ตายงั้นกูตายอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ปล่อยให้กูตายตรงนี้กูจะไม่ออกไปเด็ดขาดกูขอตายอย่างทรมานแบบนี้ดีกว่าไปตายแบบหนังสยองขวัญไอ้เวรเขาอาจจะแค่จะถามว่าเย็นนี้แดกอะไร ถ้ามาถามอย่างนั้นมันไม่ขึ้นต้นว่าเตงเดี๋ยวออกมามีอะไรคุยกันหน่อยนะ <laughs> มันไม่ขึ้นต้นอย่างนั้นหรอกเขามีเธอคนเดียวนะเบบี มึงนี่มันเหลี่ยมดี คือมีเยอะๆเนี่ยเราก็เหนื่อยนะในการจำชื่อก็เรียกทุกคนเบบีไปให้หมดคมนะขออนุญาตเอาไปใช้ เอ้ยผมไปเจออันนึงมาคุณผู้ชมเขาบอกว่าเด็กยุคนี้คนยุคนี้เขาไม่ได้เชื่อเรื่องรักเดียวใจเดียวเขามีความคิดและเขามีความเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถรักคนได้มากกว่าหนึ่งคนในพร้อมๆกัน เออคือยุคเรายุคผมเนี่ยกับชายวัยสามสิบกว่าๆเนี่ยนะครับเราก็จะมี mindset ปลูกฝังนะครับว่าอ๋อเราต้องรักเดียวใจเดียวนะอะไรเงี้ยทำได้หรือไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เด็กยุคนี้เขาบอกเลยว่าเราก็รักพร้อมๆกันหลายๆคนได้คนนี้รักแล้วไม่ดีอากาตาทิ้งไปก็เหลือคนสองคนสามคนสี่ มันต้องอย่างนั้นคม <laughs> หัวหน้าคะมีอะไรหรือเปล่าทักมาส่วนตัวดึกๆหนูท้องอีเมียน้อยก็ว่าทำไมพวกกูกลับบ้านดึกๆที่แท้ก็มีกับคนที่ทำงานนี่เอง เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาอ้วกเวียนหัวไม่ไหวพรุ่งนี้หนูขอลาหนึ่งวันนะคะจะให้แฟนพาไปฝากครรภ์ค่ะเลยมาแจ้งหัวหน้าก่อนว่าจะหยุดโอ้โหนี่มึงเว้นวรรคอย่างนี้เลยเนี่ย <laughs> สรุปท้องกับผัวที่บ้าน คือมีผัวอยู่ที่บ้านแล้วท้องก็เลยมาแจ้งหัวหน้าว่าอ๋อจะขอลาหยุดแต่เมียหัวหน้าเล่นมือถือแล้วมึงเปิดประโยคมาหัวหน้าคะหนูท้องเมียเขาต้องรู้สึกยังไงอะ โอ้ยหัวหน้า นะหัวหน้ากูว่าตอนนี้หัวเละแล้ว มีอะไรมึงพิมพ์มายาวๆหัวหน้าคะพอดีหนูเพิ่งทราบค่ะว่าหนูท้องหนูกับแฟนเลยตั้งใจจะไปฝากครรภ์ค่ะอะไรอย่างนี้เอ้ยหรือมองอยู่มุมหนึ่งไอ้นี่อาจจะท้องกับหัวหน้า แต่เห็นว่าเมียหัวหน้าพิมพ์แชทมาก็เลยออกลูกว่าท้องกับแฟนแฟนจะพาไปฝากครรภ์ ความจริงมันมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นล่ะ ผู้ชายที่หล่อผู้ชายที่ดีส่วนคนนี้ผู้ชายที่นะ <laughs> โว้ย เอ็น จริงๆ ผมว่าลุงคนนี้เนี่ยจะเป็นตำนานอยู่คู่บ้านคู่เมืองเรา ไม่ต่างกับช้างก้านกล้วยอะ ช้างช้างช้างก้านกล้วยช้างช้างชนช้างเชือกลูกนักไปศัตรูไม่หวันแกล้งผู้ใด ช้างช้างพระองค์ดำเคยฟังอะ หยุดท่าหัตถีสะดวกเริ่มงานเลยไหมครับพอดีคนเก่าไม่อยู่แล้วคนเก่าไปไหนหรอไปกับคนใหม่ครับ ไปกับคนใหม่แล้วผมผิดอะไรอ่ะเขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ผมอยากกินราดหน้าเขาก็เลยไปกับคนใหม่ ราดหน้าไม่ดีตรงไหน ขอห้าล้านเดี๋ยวปิดข่าวให้ครับเฮ้ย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  อะไรเนี่ย ทีมที่ผมสุ่มได้และนี่คือทีมที่กูสุ่มเจอครับ จริงๆนะ ไอ้เกมเนี่ยผมว่านะมันเอาระบบทีมออกดีกว่าว่ะจริงๆไม่ยุติธรรมอ่ะ เจอเด็กป สาม ป สี่ประจำบางทีแม่เรียกกินข้าวแล้วก็หายเลยตัวยืนนิ่งๆอะ วัยรุ่นแม่เรียกกินข้าวฮะอืมอืม ผมในช่วงนี้ครับ ไม่ได้ฟังเนื้อเลยอะ มันสดใสมันกระปี้กระเป๋าวันที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับเป็นวันที่ยอดวิวเพลงนี้เนี่ย สิบเจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง วิวนะครับ ผมฟังคนเดียวก็สิบล้านวิวเลย ตีหนึ่งที่คูเมืองเอลสลิกน้องพันรักแมว หนูอาจจะรักแมวนะแต่พี่รักหนู น่ารัก อันนี้ตัวอะไรเนี่ย ขอบคุณนะคะที่ดู เอ็ม วี หนูตีหนึ่งที่คูเวียงพันรักแมวค่ะโอ้โห อันนั้นพันรักแมวอันนี้ตาลักกึบมา โทษพี่โทษโทษพี่โทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษพี่ขอโทษครับพี่ พี่ขอโทษขอโทษครับพี่ โอ้โห ไอโพตัดอยู่สะดุ้งเลยใช่ไหมไอโพกลัวจิ้งจกอะ โอ้โหแล้วแล้วมองเผินๆไม่รู้นะน่ะหนูเห็ดออริจิฮะ โชคดีนะ เธอคิดถึงเข้าไหมเข้าคิดถึงเธอน่ะเรากลับมาคบกันไหมเข้าขาดเธอมะได้จริงๆเข้าขอโทษน่ะกลับมาคบกันเถอะให้อภัยเข้าเถอะเข้าอยู่มาได้ท้าไม่มีเธอน่ะเธอตอบเข้าน้อยเข้าสำนึกผิดแล้วโอ้โหแม่งกูเจ็บลิ้นไปหมดเลยนะ อะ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 ให้อภัยเข้าเถอะ กูรู้แล้วทำไมเขาทิ้งมึง <laughs> กูรู้แล้วกูเข้าใจเขาคุยกับมึงไม่รู้เรื่องนี่ กูอ่านกูยังเหนื่อยเลย เดี๋ยวมานะมาแล้วกินอะไรยังเขาไปอาบน้ำมาแล้วนะเขากินข้าวแล้วด้วยคิดถึงมากๆเลยคืนนี้เขานอนเร็วหน่อยนะเขาปวดหัวเองก็อย่านอนดึกนะแม่ง คุยเองตอบเอง <laughs> ใจเองมันได้นะเองคุยคนเดียว เองพี่ไม่รู้จะพูดยังไงกับเองเลย <laughs> ใจเองมันมันได้อ่ะมัน เองมันเลือดนักสู้อ่ะเออเออเออ พยายามเข้าเว้ย เดิมเดิมวิ่งจมจมไปเลยฮะ <laughs> เนี่ยจม วิ่งจมเลย จมทั้งคันเลย เคยแต่วิ่งจมใหม่ไอ้นี่วิ่งจมน้ำเหรอ ไอ้เจ๊แรงเกินแล้วมันแรงอะน้องเออเมื่อกี้กูเบรกดีป่ะมึงโอเคนะ ชิวๆเลยอ่ะ เออมึงเบรกดีเออ มึงเบรกดีเพื่อนนี่หัวมึงอยู่ไหนเนี่ย เช็ดแล้วทิ้ง มดขึ้นด้วยเนี่ย ถ้ามดขึ้นมึงก็ตรวจเบาหวานเลยนะ รักได้นะคนเรารักได้แต่ก็ต้องรักตัวเองให้เป็นด้วยมันไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้มีพบมีเจอมีรักมีพรากจากกันอยู่แล้วการร้องห่มร้องไห้เสียใจเนี่ยแล้วใช้ทิชชู่ที่มันเปลืองขนาดนี้เนี่ยเข้าใจ นะครับแต่ว่ามัน นี่มึงไม่เก็บไว้ชักวันอื่นมั่งนะ ไอ้เกียเยอะกัน เออแม่ค้าบอกเงินทอนอยู่ในถุงห้าตั้งนานแม่งอยู่ในถุงจริงๆด้วย แม่งอยู่ในถุงเลยอะ โอ้แล้วเครื่องในด้วยอะหรือว่าเราก็แค่หยิบเหรียญออกแล้วกินวะ ไอ้เหี้ยหนักเกินอีเจ๊มึงทำอะไรเนี่ยให้กูดีบุกหรือไง ชาตินี้ไม่เป็นไร ชาติหน้าเอาใหม่นะงับโยมเพื่อนเจริญอำลา แม่สาธุอะ บวชให้เพื่อนได้ปัจจัยไปอีกเจ็ดร้อยซื้อดูดนะ ไอ้เกียอะไรเนี่ยไอ้ ไอ้ ก็บรรยากาศมันได้อะโยมเจริญชุ่มปอดนะ ไอ้ก็กวาดล้างกันอยู่ โอ้ย โคตรแบดอะ โคตรแสนโคตรอันตรายอะ หนึ่งฟรีหนึ่งยังไงก็คุ้ม แม่งคุ้มเลย คุ้มฮะ กูอยากชอบเลยกูอยากชอบเลย ถ้าอยากให้โยมชัดเจนอาตมาต้องใช้เลนยี่ห้ออะไรเจริญอ่อนช้อย เขาไปหารูปแบบนี้มาจากไหนวะเพจเนี้ยอยากรู้ว่าเขาเก่งเกินไปนะเว้ยเออออกเดินทางมาจากตัวเขื่อนมาไม่นานเรียบร้อยเกมลดแรงเกินโดนปรับไปห้าร้อยบาทถ้วนมีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน บาง บางทำเพลงไว้เยอะอะแล้ววันหนึ่งอะเพลงมันก็กลับมาเล่นบางงี้แหละ มันเล่นยังไงใช่ไหมปรับเธอหัวที่บ่อ ไม่หวั่นแม้วันด่านมากนะ บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ไอ้มันเขี้ยวอะ ไม่ว่าบางโอ้โหแม่งทำหัวใจแก่มากเลยเด็กยุคนี้เขาทำมันอย่างนี้นี่ เด็กเจนนี้เขาทำอย่างนี้ยุคเรานี่อะไรยุคเราอย่างนี้ บางจะไปเส้นทางไหนธุรกิจทำอะไรขายผมอุดหนุนตลอดนะครับ รักบังนะ อ่ะ part นี้แต่เพียงเท่านี้ครับแม่งกูเจอหนึ่งแถมหนึ่งไปกูไม่ไหวจริงวันนั้น <laughs> กูแตกจริงกดไลค์กดยังกดให้ด้วยขอบคุณครับเจอกันครับสลา